อืมครับ
อ่ะตอนนี้เราข้ามมาที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะเริ่มกันที่เกาหลีใต้ก่อนก็แล้วกันนะคะไปดูดาราสาวคนนี้แหมมีลุค innocent นะคะแต่ว่าล่าสุดนี้มีกรณีเมาแล้วขับซึ่งชาวเน็ตนี่บอกเลยว่ารอจับตาดูบทลงโทษของสาวคนนี้เลยล่ะค่ะ Kim Sae Ron ค่ะนางเอกดาวรุ่งลุค innocent ชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีล่าสุดโพสต์จดหมายขออภัยเขียนด้วยลายมือค่ะหลังถูกตำรวจเรียกสอบกรณีเมาแล้วขับโดยมีผู้โดยสารนั่งไปด้วยกันค่ะแถมเธอนะคะยังขับรถฉวัดเฉวียนไปเฉี่ยวชนตู้ของทางการไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนบริเวณที่เกิดเหตุค่ะรวมทั้งรายงานก็ระบุด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยเมาหนักพูดจาให้การไม่รู้เรื่องหลังเกิดเหตุด้วยล่ะค่ะ Kim Sae Ron ก็ระบุในจดหมายนะคะว่าต้องขออภัยที่มีจดหมายออกมาล่าช้าและเธออยู่ระหว่างสำนึกตัวในสิ่งที่ได้กระทำลงไป เธอต้องขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อันเกิดจากความไม่ยั้งคิดของเธอรวมทั้งเธอและสังกัดจะดำเนินการชดใช้ความเสียหายอย่างไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ แน่นอนว่ากรณีเมาแล้วขับนั้นนะคะถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเกิดขึ้นในหมู่ดาราศิลปินคนบันเทิงเพราะว่าถือเป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดี จากตรงนี้ค่ะหลายคนก็จึงค่อนข้างจับตากันนะคะกับบทลงโทษและผลกระทบที่ Kim Sae Ron เนี่ยจะได้รับหลังจากนี้ค่ะ โดยเบื้องต้นเธอก็ได้ขอถอนตัวจากซีรีส์ Trolley ของสถานี เอส บี เอส ที่ประกาศให้เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงนำขณะที่ซีรีส์ทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังที่ถ่ายทำไปบ้างแล้วอาจต้องมีการถ่ายทำใหม่เพื่อนำมาใช้แทนฉากที่มีเธอปรากฏตัวก็คาดว่า Kim Sae Ron เนี่ยอาจจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายนอกจากนี้ค่ะยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ถ่ายทำไปแล้วที่จะมีการลงมติกันอีกครั้งค่ะ สำหรับ Kim Sae Ron นั้นนะคะแจ้งเกิดเมื่อปี สองพันสิบ ค่ะตอนที่เธอมีอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปี จากหนัง The Man from Nowhere ซึ่งเธอก็ได้เล่นประกบกับบอนบินพระเอกคนดังและถัดจากนั้นค่ะชื่อของ Kim Sae Ron ก็อยู่ในโผนักแสดงเด็กแถวหน้ามาโดยตลอดค่ะ จนกระทั่งปัจจุบันนะคะที่ทยอยมีผลงานในฐานะนางเอกหลักออกมาให้ชมกันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะ หากต้องรอดูกันนะคะว่ามันจะมีบทลงโทษอะไรนอกเหนือจากการที่เธอขอถอนตัวจากการแสดงไปค่ะ
ใช่ครับ